คอลลาเจนมีกี่ชนิด แต่ละชนิดมีความสำคัญอย่างไร เชิญรับฟังในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพนิดาจันทร์สุภรินทร์จาก แอดไลฟ์ คลินิกนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงชนิดของคอลลาเจนกันค่ะ คอลลาเจนเป็นองค์ประกอบที่เป็นโปรตีนที่มีมากที่สุดในร่างกายนะคะ โปรตีนประกอบไปด้วย amino acid ค่ะ ซึ่งคอลลาเจนจะประกอบจาก amino acid 3 ชนิดก็คือโพลีน ไกลซีน และไฮดรอกซีโพลีนค่ะ ซึ่งการเรียงตัวของ amino acid ที่แตกต่างกันนะคะทำให้เกิดคอลลาเจนชนิดที่แตกต่างกันค่ะ ในปัจจุบันเราพบว่ามีคอลลาเจนถึง 28 ชนิดนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงคอลลาเจน 4 ชนิดที่มีความสำคัญกับร่างกายของเราค่ะ คอลลาเจนชนิดที่ 1 นะคะ collagen type 1 นะคะ จะเป็น 90% ของคอลลาเจนที่มีในร่างกายนะคะ จะเป็นองค์ประกอบหลักของผิว ผม เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะคะ จึงมีความสำคัญมากกับผิวค่ะ คอลลาเจนชนิดที่ 2 นะคะ จะมีความสำคัญกับข้อต่อค่ะ เพราะเป็นองค์ประกอบในบริเวณกระดูกอ่อนนะคะ ดังนั้นคอลลาเจนชนิดที่ 2 นะคะ จะมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการขยับของข้อต่อค่ะ ในส่วนของคอลลาเจนชนิดที่ 3 นะคะ จะเป็นองค์ประกอบที่อยู่ภายในอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ กล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อต่างๆ หลอดเลือดนะคะ คอลลาเจนชนิดที่ 4 นะคะ จะทำหน้าที่เป็น basement membrane นะคะ จะอยู่ภายในเนื้อเยื่อของอวัยวะภายในค่ะ ยกตัวอย่างเช่นลำไส้ ระบบทางเดินหายใจนะคะ รวมถึงเนื้อเยื่อรอบหัวใจด้วยค่ะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าคอลลาเจนมีมากมายหลายชนิดนะคะ ดังนั้นการบริโภคสารอาหารเสริมที่เป็นคอลลาเจน เราควรจะเลือกให้เหมาะสมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะ หากเราต้องการเสริมกระดูกอ่อนบริเวณข้อให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น คอลลาเจนที่เหมาะสมจะเป็นคอลลาเจน type 2 นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพกันนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทาง AddLife Clinic นะคะ ขอบคุณค่ะ